สวัสดีสวีเดนจ้ามื้อนี้วันศุกร์จ้ะพี่น้อง งามบ่ฟ้างามบ่พี่น้อง มาจ้ะ ตรงน้ำฝนไว้แต่อันหดผักได้พี่น้องนี่ ไว้แต่หดผัก ปะเฮาอัน บ่มีเวียกเฮาก็ไปหาเบิ่งดอกไม้เนาะพี่น้องเนาะ ตามวิถีบ้านๆน่ะพี่น้องเบิ่งอัน ผักก็บ่ทันเตรียมดอกนี่นานผักเพิ่น สะระแหน่ก็บ่ทันปลงดอกเป็นหยังยังอันนี้ ซากสะระแหน่พี่น้อง ลงโคงเคงอยู่ ว่าสิย้ายหม้องปลูกอยู่ อันนานผักเพิ่น นี่ล่ะพี่น้องชีวิตบ้านๆ อันนี้ผู้ชายดักหนูดอกนี่ ดักหนู มันสิมีเครื่องบ่ไปเปิดดอกมันสิเวลามีหนูมาอันมาติดมันสิดังตุ้ม นะพี่น้อง บ่กล้าไปเปิดดอกย้านมันระเบิดตุ้มใส่หน้า ป้าๆๆเฮามาเบิ่งอัน ต้นดอกไม้คือเก่าพี่น้องของแม่ยายนาง สวยแล้วนี่ สวยงาม มาๆเฮามาเบิ่งคือเก่าหั่นล่ะอ่อนซ้อนคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยว ตอนนั้นเป็นลักไทยอันแต่บ้านผู้อื่นเนาะ <laughs> วันนี้บ้านแม่ยายนางงามแล้ว สวยงามพี่น้อง สวยงามมาก บานเต็มที่ เขาได้แดดเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> เขาได้แดดเขาก็จะ สวยนี่เดิม เอามาแอบไว้ว่ามันหยังเดี๋ยวผู้ชายสิไถ ต้นดอกไม้นะ คันเขาอันไปอยู่แถวสนามหญ้านั่นผู้ชายไถเรียบ รู้เรื่องเลยผู้ชายนี่ แล้วก็จะมีดอกใหม่ขึ้นมาแล้วพี่น้อง นี่ สีม่วงๆ ป๊าดนางเอกขึ้นมาอยู่ กลางสนามแท้ เบิ่งพี่น้อง นางเอกมาอยู่กลางสนามจักหน่อยผู้ใหญ่ก็สิมาไถ คันหญ้าเขียวนี่ผู้ใหญ่ไถอย่างเดียวเด้ งามบ่พี่น้อง นี่ล่ะชีวิตธรรมชาติ อันนี้เขาจะชื่อว่า คุกคูสบ่คุกคูสบ่คุกคูส ภาษาอันสวีเดนเนาะพี่น้องเนาะ งามบ่ โอ้ย สวยงามอีหลีถูกใจแม่ยายนางแฮงคัก ว่ามันสิตีลังกาทายพุ่นละงามหลาย เบิดสนามหญ้ามีดอกเดียวนี่ล่ะพี่น้อง <laughs> งามแต๊ๆงามแต๊งามว่า เบิ่งคักๆพี่น้องเขารับแดดเขาก็ดีใจเนาะบ่ว่าต้นไม้บ่ว่าคน สายน้ำก็ม่วนพู้น ใส ใสแจ๋วใสแจ๋วแบบเหลืองๆ นี่พี่น้องก็เดี๋ยวสิได้ย้ายอันเข้าฝั่งอัน ย้ายเข้าฝั่งเบิดเด้อนี่พี่น้อง เพราะว่า บ่หยังเดะพ่อใหญ่เพิ่นก็สิไถอย่างเดียว ก็สิแอบเข้าฝั่งทางนี้ เพิงเพิงเพิง เพิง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 เขามาตอมเกสรพี่น้อง งามบ่ ฟังเสียงน้ำไปพร้อม น้ำตกพู้นมุมกินตำบักหุ่งแม่ยายนางพู้น อันนี้ได้มาใหม่จ้ะพี่น้อง เอามาปลูกไว้ เนี่ย ติดแล้ว เขาจะชื่อไอ้วินเตอร์เย็ก นี่ชื่อเขาวินเตอร์เย็ก เอามาปลูกใหม่ปีหน้าก็จะขึ้นคือเก่าจ้ะ ปลูกอยู่บ้านหมู่มาปลูกไว้มันเป็นไอ้ มีสามจุ่มนู่น จุ่มที่นู่น อากาศมันก็สวยงามมันก็บ่หนาวแม่ยายนางใส่สูงขาสั้นเด้พี่น้อง เพราะว่ามันบ่หนาวมันเซาหนาวแล้ว Vintergäck Vintergäck อันนี้ Vintergäck อันนี้ก็จะเป็น Snöduppa Snöduppa ไอ้ดอกไม้อันนี้นะ หลังหิมะแรกเขาจะมีดอกอันนี้ก่อนหมู่เลย แล้วก็ม่อนน่ะก็สิทยอยทยอยมา มันก็จะเป็นสลับกันไปนะพี่น้อง ว้า ต้นตำแยก็กำลังปงกับผักชีล้อมกำลังปงพี่น้อง นี่ อันเป็นใบนี่เป็นใบนี่ก็สิเป็นผักชี ผักชีล้อมเขาเจ้าพาเอิ้นเนาะพี่น้องสวีเดนก็เจ้าพาเอิ้นเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็จะเป็นต้นตำแยเนี่ย ต้นตำแยค่ะมันปงขึ้นมานี่นี่พี่น้องนี่นี่นี่ นี่โอ๊ะสิมาตอดข่อยเด้อ ข่อยเอาเจ้าไปลวกเด้ ต้นตำแย คันเขาใหญ่เต็มที่นะมันตอดเด้พี่น้อง นั่นล่ะ แถวนี้แม่ใหญ่นางมาเก็บกินเรียบ กินแถวบ้านนี่ล่ะจ้ะนะ นี่ ผักชีล้อมกำลังป่ง ตะเปาะแตะเปะ ตะเปาะแตะเปะ แล้วก็ใหญ่เต็มที่เอาไปลวกกินกับตำบักหุ่งพี่น้อง แซ่บ กินแล้วสบายใจไม่เป็นไร ไม่มีพิษ ฮ่า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่ใหญ่นางด้วยนะจ๊ะ มุงหลังคาให้เด้อพี่น้อง แม่ใหญ่นางขาดหลังคาอยู่จ้า เพื่อนๆทุกคน ขอบคุณที่เข้ามาติดตามนะคะ แม่ใหญ่นาง ขอบคุณมากๆจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ